มีแต่คนว่า 20 บาทพายเซเพิ่นว่า อันนี้เนาะ มัดละ 20 บาท เรื่องของเรื่องนะ ทีแรกข่อยสิเว้าให้ฟัง ทีแรกเขามาขอซื้อข่อย 20 บาท ข่อยก็ดีใจว่าซั่น ข่อยก็เลยหอบให้ หอบให้ ข่อยก็ลงคลิปพร้อม เขาเห็น เขาก็เลยอยากได้ ข่อยก็เลยเอาออกบ่ได้ บัดนี้ข่อยก็เลยตำเลย อันนี้ส่งแต่ในหมู่บ้าน ยังบ่ได้ส่งออกนอก ยังบ่ได้ส่งอันนั้น อันนี้ส่งแต่ในหมู่บ้าน ส่งแต่ในบริเวณใกล้เคียง วันนี้ก็ออเดอร์ก็เยอะอยู่นะ ยังบ่หมด เอ้ย หน่วยงามๆ รอบนี้น่ะ งามคัก เนื้อเยอะ มันเป็นลำไยพันธุ์ แต่บ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยัง เพราะพ่อลาวมาปลูกถิ่มไว้แต่โดนแล้ว ลาวปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะ ฮอดแต่ได้มาขายปีแรก ปีหน้าว่าสิใส่ปุ๋ยเอาอยู่บัดนี้ ถึงเบิ่งหน่วยน้อยๆ แล้วนี่ หน่วยน้อยๆ ก็เนื้อเยอะ หน่วยน้อยพร้อม หน่วยน้อยๆ เออ ข่อยบอกถืกอยู่เนาะ หน่วยน้อยๆ ก็เนื้อเยอะ หน่วยน้อยเม็ดน้อยเนื้อเยอะ ปีหน้าเด้อ ผู้ใดอยากกินก็เตรียมตัว แต่รอบปีนี้ก็ใกล้หมดแล้ว เบิ่งแสเบิ่งออเดอร์ เนี่ย ออเดอร์วันนี้